ส่วนมากพี่หนิงกับชมพู่ก็จะแซวเรื่องว่าแม่โสดจริงไหมแม่โสดจริงไหมเราชินกับคำถามนี้ไหมหรือว่ายังไงหรือต้องเตรียมตัวยังไงกับการรับคำตอบนี้
ชินค่ะ ก็ตอนนี้คนก็ไม่รู้จะถามอะไรมั้งก็ <laughs> มีอยู่เรื่องเดียวที่อาจจะแบบไม่ได้เคลียร์อะไรเพราะเรื่องอื่นเราก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องงานเรื่องลูกอะไรเราก็ก็ปกติ
แสดงว่าที่ที่ทำมาค่อนข้างจะมีมูลใช่ไหมพี่แอฟ
อุ้ยพูดเรื่องจริงเหรอ
เอาเหรอเออบางทีถามจนเริ่มงงเจ้าตัวก็งง
เออ
เริ่มไม่คนเริ่มแซวแบบเอ๊ะสรุปคุณแม่โสดหรือคุณแม่ไม่โสด
เออตกลงไปทำอะไรตอนไหนนะบางทีก็งง
เออเพราะบางเทปก็บอกว่าอาจจะเป็นเด็กกว่าบางเทปแม่ก็บอกว่าตอนนี้แห้งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคนก็ตกตกใจหรอกสรุปแล้วแม่
ก็เลยงงตกลงเดี๋ยวแห้งหรือไม่แห้ง
เออ ตกลงแม่กับแม่ยังไง
แล้วคุณแม่มีคุณแม่มีไหมคะ
อ่ะ แต่สรุปว่า happy ค่ะค่ะไม่มีอะไร
ยังโสดไหมคะคุณแม่
โสโสดค่ะโสดค่ะ
แต่ก็พอมีเข้ามาบ้างใช่ไหม
มีอะไรล่ะคะไม่มี
แบบ
เข้ามา
มีให้มันกระชุ่มกระชวย
อ๋อไอมีเพื่อนมีอะไรก็มีอยู่แล้วค่ะค่ะ
ถึงขั้นมาจีบอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
เท่าที่รู้ก็ไม่ไม่มีนะ
ไม่มีสัญญาณแบบอย่างนั้น
อ่า
แต่แต่ส่วนตัวคุณแม่แล้วคุณแม่มองยังไงคุณแม่อยากมีไหมคุณแม่กระชุ่มกระชวยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็รู้สึกทุกวันนี้ก็ happy ดีอยู่แล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันถึงวันนั้นมันก็ถึงเองค่ะ
อืมตอนนี้ก็ happy เนาะคุณแม่ อ่าถ้าหลายคนลุ้นแล้วก็หลายคนเชียร์ก็ให้ลุ้นไปอย่างเงี้ยเหรอคุณแม่
เราก็รู้สึก happy ไปด้วยค่ะเวลาคนแบบว่าลุ้นไปด้วยให้กำลังใจก็แสดงว่าแบบเออทุกคนไฟเขียวอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าวันหนึ่งถ้าจะมีก็ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมคะอะไรอย่างงี้ค่ะ
หลายคนอยากให้คุณแม่มีคนมาช่วยดูแล
ใช่อุ๊ยแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วค่ะเวลาอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้ก็ก็รู้สึกเป็นกำลังใจอะค่ะว่าเออทุกคนก็แบบหมายถึงว่าก็มีคนที่เป็นห่วงเราอยากให้เรามีเพื่อนคู่คิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างคุณปีมีแซวบ้างไหมครับเรื่องอย่างนี้
เขาไม่ได้แซวหรอกเขาเขาเชียร์
เออจริงเหรอ
เชียร์เขาชอบ
เชียร์
งง
เข้าใจในอะไรแบบนี้
เขางงไหมพี่แอฟงงไหม
ไม่ไม่งงไม่งงหมายถึงว่าเขาก็เข้าใจว่าเออบางทีก็แบบอยากให้มันมีมีแฟนหมายถึงว่ามีเพื่อนมีอะไรให้แบบให้ให้คุณแม่แบบ แบบเออ
กระชุ่มกระชวย
คือเขาใช้คำพูดเลยเหรอคะว่าแบบเอ้ยอยากให้หมามีมีแฟนนะอะไรอย่างงี้
กระชุ่มกระชวย เออก็เป็นแบบของเด็กๆเขาก็เป็นแบบให้แบบเออน่ารักอยากเห็นแบบนี้แบบมี
อ๋อ
moment แบบเขินบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอฟพี่แอฟตกใจไหมว่าอยู่ดีทำไมคุณปีเอาจากไหนมาพูดหมายถึง
คุณแม่เข้าใจคำว่าแฟนแล้วใช่ไหมพี่แอฟ
เข้าใจในระดับนี้แหละ
แบบเด็ก
ว่าแบบเออเป็นจะได้แบบแม่จะได้มีเพื่อนแม่จะได้ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อยากให้มามีเหงา
แต่ก็ไม่เคยอืมมีลูกเนี่ยไม่ได้เหงาบางทีก็อยากมี moment เหงาบ้างเหมือนกันเพราะว่าลูกไม่เคยเงียบเลย
เห็นไหมวนกลับมาแล้ว เนี่ยวนกลับมาแล้วแม่สรุปแม่โสดหรือไม่โสดงงหมดแล้วเนี่ย
ๆงงอีกแล้ว
เดี๋ยวจะให้แม่พาดหัวเลยว่าแม่อยากให้พาดหัวว่ายังไงคะ แม่อยากให้พาดหัวข่าวว่ายังไงโสดหรือไม่โสด
ค่ะ อุ้ยนี่เป็นคำถามยากอะเนี่ย
เราอยู่วงการมา ยี่สิบ ปีแล้วพี่แอฟเราทำได้
ฮะ
ชัดเจนเลยบอกว่า
ชัดเจนไหมยังไม่ชัดเจน
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
แม่แม่สับสนแล้วอะ
โอเค
น้องงงไปหมดแล้ว พาดหัว
โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แอฟขอถามเรื่องแม่